สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีเอาพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือปืน โมเดล 2011 นะครับยี่ห้อ STI นะครับ มาให้ท่าน ได้ชมนะครับ มารู้จักกันนะครับสำหรับปืนโมเดลนี้นะฮะ 2011 ของอดีตยี่ห้อ STI นะครับ ปืนนี้ผลิตขึ้นก็สัก 10 ปีได้แล้วล่ะนะครับ นี่ครับ ตัวปืนนี่ยาว8เศษ5ส่วน8นิ้วนะครับ เกือบ 9 นิ้วนะครับ ความสูง 5.5 นิ้วนะครับ ลำกล้องยาว 5 นิ้วนะครับ เป็นลำกล้องชูมานนะครับ นกสับนี่เป็นนกสับรูเหลี่ยมของ STI แล้วก็ ด้านสไลด์ด้านซ้ายนะครับ ก็ marking ข้อความว่า The Grand Legend นะครับ ซึ่งหลายท่านก็อาจจะคุ้นเคยกับรุ่น Legend หรือ Legend Legend อะไรทำนองนั้นแหละแต่ผมอ่านออกเสียงเป็น Legend นะครับ ครับค้างสไลด์ไว้ก่อนนะครับ เพื่อเช็คดูความปลอดภัยในตัวปืนก่อนที่จะ สัมผัสกับกลไกอื่นๆต่อไปนะฮะ ปืนนี่เป็นลำกล้องแบบ blue barrel นะฮะไม่มี bush นะครับ ไม่ใช่ลำกล้องแบบ bushing นะครับ ครับปลอดภัยนะครับ ไม่มีกระสุนในรังเพลิงครับเกลียวลำกล้องนี่แหมคมกริบเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นปืนที่ เรียกว่าปืน custom นะครับ ที่ทางร้านปืนในเมืองไทยของเรานะครับ มีออเดอร์พิเศษให้ทางโรงงาน STI ผลิตให้นะครับ ครับเฟรมด้านขวาของปืนนะครับ เหนือกงไกก็จะระบุชื่อรุ่นเป็น Grand Legend นะครับ แล้วก็หมายเลข 21 นะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีลูกค้าสั่งจองกับทางร้านนะครับ 15 กระบอกหรือว่า 20 กระบอกขึ้นไปนะครับ โรงงานก็จะทำให้นะครับ และรุ่นนี้นะครับสำหรับใบศูนย์หน้าเนี่ยครับก็เป็นใบศูนย์หน้าที่มีความหนา 3 มิลนะฮะ 3 มิลลิเมตร ด้านใต้เฟรมปืนโครงรางปืนเนี่ยนะครับก็จะระบุ marking ข้อความเอาไว้ว่า STI International Georgetown TX USA นั่นเองนะครับ ก็หมายถึงว่าผลิตโดยโรงงาน STI International นะครับที่เมืองจอร์จทาวน์ TX ก็ย่อมาจากเท็กซัสนะครับในรัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกานั่นเองครับ ครับบอแม็กก็เป็นของ STI นะฮะนี่ครับบอแม็ก STI นะครับ สำหรับ ประกับปืนนั้นก็เป็นโพลิเมอร์นะครับเป็นโพลิเมอร์ทำออกมาได้สวยงามประณีต ลงตัวทีเดียวนะครับ นี่ครับด้านขวาของเฟรมปืนรางปืนนะครับเหนือโกงไกขึ้นไปก็จะระบุชื่อรุ่นเป็น Grand Legend นะครับ แล้วก็มีต่อโค้ดรหัสหมายเลข 21 ด้วยนะครับแสดง ความหมายถึงว่าปืนกระบอกนี้เป็นปืนกระบอกที่ 21 นั่นเองนะครับ ของออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งกับทางร้านนะครับ ท่านเจ้าของปืนบอกว่าปืนกระบอกนี้นะครับเป็นกระบอกที่ 21 แล้วก็เป็นล็อตแรกนะครับที่ทางร้านนำเข้านะครับ ซึ่งทางร้านได้สั่งให้โรงงาน STI ทำให้นำเข้าอยู่2ล็อตนะครับ รวมๆทั้ง2ล็อตแล้วไม่ถึง100กระบอกนะครับ เพราะฉะนั้นปืน Grand Legend ก็จะมีเพียงในประเทศไทยที่เดียวไม่ถึง100กระบอกนะครับ ผิวปืนทั้งหมดนี้เป็นแบบ hard chrome นะครับ ท่านเจ้าของปืนบอกว่าปืนกระบอกนี้นะครับ ได้แต่งไกไว้ที่ 1.5 ปอนด์ผมก็เลย ลองทดสอบดูนะครับ ทดสอบครั้งที่ 1 ปรากฏว่าได้น้ำหนักไกปืนอยู่ที่ประมาณ 1.6.7 ปอนด์นะครับ ก็ทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทดสอบน้ำหนักไกปืนอีกครั้งหนึ่ง ก็เบามากมายเลยนะครับสำหรับ ไกปืนน้ำหนักคมแล้วก็หลุดคมได้ง่ายจริงๆนะครับ เป็นปืนที่แต่งมาเพื่อแข่งขันยิงเป้ากระดาษนะครับ 1.5 ปอนด์นะครับ ผมก็ขออนุญาตเจ้าของปืนทดสอบดู 2 ชุดนะครับ ชุดละ 5 นัดด้วยกระสุน.45 ACP แบบ semi cutter นะครับก็คือ กระสุนหน้าตัดนะครับขอบหน้าตัดของ.45 ACP นะครับหัวตะกั่วนะครับ เนี่ยครับจะยิงเป้ากระดาษตรงที่หมายเลข 5 ที่ผมกำลัง mark ไว้ตรงนี้นะฮะ วงกลม ในระยะ 10 เมตรครับชุดแรกนะครับ 5 นัดแรก กลับ5นัดชุดแรกก็ผ่านไปนะครับ แล้วก็มาชุดที่2ครับ5นัดอีกครั้งหนึ่ง นะครับเปลี่ยนจุด มุมยิงนะครับ ครับยิงไป10 นัดนะฮะ ก็ได้กลุ่มประมาณนี้นะครับระยะ10 เมตร ถือว่าปืนนั้นมีความแม่นยำมากนะครับก็มีนัดหนึ่งที่กระโดด <laughs> เนื่องจากว่า นะครับยังไม่พร้อมที่จะ ยิงเท่าไหร่แต่ว่านิ้วมือมันเหนียวไกล น้ำหนักไกล 1.5 เนี่ยลั่นเร็วมากๆครับ เอาละครับขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ